สวัสดีครับ
แม่หยาง แม่หยาง
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องมานี่เอากล่องมานี่
สวัสดีครับ
แม่หยาง
ถอดแว่นตาออก
ถอดเห็นหยังแว่นตา
เอาถอดแว่นตาออกให้รู้เพื่อน
เอา
ไปยืนตากแดด ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
เออ
สวัสดีครับ
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยครับ
เออหนึ่งสอง
ให้ว่าให้ว่ายังต้องตาม
สามสี่
สาม
สี่ห้าหก
สี่
เจ็ดแปด
แปด
I love you Thailand
ถ้าได้ถือคิงมันละมันได้จังสีละบักเงาะ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ไป
ถ้าได้ถือคิงมันจังสีละเงาะเซเว่นยางหลัดเขาว่ายางหลัดเอาไปนี่หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่
เขาจะไม่ใช่สูตรโคผู้หญิง
เตี้ยให้กินน้ำเด้อจักแก้ว
เย็นเย็นๆเด้อเอาเย็นเย็นๆเด้อ
ให้กินน้ำเด้อจักแก้ว
โอ้ขาดเอ้ยไปแม่
เบิ่งมันถ้าได้ถือคิงจักบาทนึงนะ อืมอืมอืม
เขาเดินทางกันจากซูดาน
คูเปอร์
ซูดานใต้
ใครอยู่นี่ ผู้ใดอยู่นี่
ไม่เป็นเลย
ผู้ใด
นอกจากเมื่อวานลูกพี่คอย
โอ้
จำเริญ
ขึ้นกุฏิเพิ่นบ่ โอ้แต่มันคักเนาะงอเนาะ
ไป
สวัสดี
นี่เขาบอกว่ายังตัดบ้านไปนี่นี่ดูหมองเสาไฟเสาโทรศัพท์นี่ ใส่สุดนี่ล่ะคือมาดามนี่ ลูกละ เออใส่สุดนี่ล่ะจะมันคือมาดามนี่
เอาน้ำยังก่อน
แท็กซี่
โคกโคกโคก
เออโคกกับโคก
นี่แหละคนสู้ดัน
เปิ้ลมานี่ เปิ้ลมานี่เร็ว
เฟอร์เฟอร์มานี่เฟอร์
เปิ้ลมา
เงาะ เงาะ
เปิ้ลมาเร็ว
มึงบอกพอมึงย้ายรถเข้าห่มนั่นน่ะ
บอกมาด้วยจากแก
มันแดดเพราะมันหอมเพราะมันแดด
ย่ามบ่ายๆครับพี่น้องครับโอ้อยู่หม่อมๆแม่ๆไผมันล่ะครับ โอ้ พ่อแม่ลูกพาลูกเต่ากินเขาวตัวนี่ ปาด แซ่บปะละลูกของพ่อของแม่
แซ่บค่ะ
โอ้มาหอดพ่อแม่กับแตงข้าวไปทาเนาะ โอ้
บ่ได้แต่ง
ฮะ
บ่ได้แต่งเขาลงท่าน
ข้าวลงท่านบ่
ไปตักเอามาเกี่ยว
อันนี้พระเวทครับ อันนี้พระเวท
ตัว
อันนั้นเมียของพระเวท อันนี้ก็ลูกสาวของพระเวสสันดรครับนี่ครับ เดี๋ยวสิได้เอาไปท่านแล้วครับพี่น้องครับนี่
เอาไปทานแล้วก่อน
ฮะ เอาไปท่านตัวกินอิ่มแล้วก็เอาไปท่านตัวนี้ท่านสู้ศพ
อันตีสุด
ใหญ่
แน่
เตะเข้าโคตรเจ้าของอีกแล้ว มีความสุขครับพ่อแม่ลูกครับ ครอบครัวพระเวสสันดรครับ หันหน้ามึงมองดู หันหน้ามึงดู เออ เนาะพระเวทเนาะ แม่นว่าพระเวท
บ่ปานนั้นดอก
เอ้ยลูกของพระเวทครับนี่ครับ
บ่ซ้ำเพิ่นปานนั้นดอก
ลูกพระเวท เสียไปคนหนึ่งครับลูกพระเวทเสียไปคนหนึ่งครับ
ก็จังได๋ล่ะพ่อชูโชค
ลูกพระเวทเสียไปคนหนึ่งเสียไปยังวะตีพระเวทเพิ่นท่านไปแล้ว เออ แม่เต๋า
บ่รู้เลยว่า
พระเวทเพิ่นท่านแม่เต๋าให้ครับ อยากกุมพันไปแล้วครับ
เพิ่งรู้ได้เนี่ย
เออ แต่พญาสู้โศกก็สิมาเฝ้าเอาอยู่ดอก
แน่
ไปไปไป
เดี๋ยวไปซื้อขนมมาให้นะ
ฮะ
ซื้อขนมมาให้
ลบทางเขาก่อนนั่น เอาช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้เย็นวะเนี่ยสวัสดีครับ
ซื้อนั่นมาให้พ่อนำสิโอนเงินให้
เงินบ่จ่ายเอานั่นเอานี่
สิโอนให้นี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
นี่ สวัสดีครับมันนี่ที่กล้องไง
ยังแบบไปทาง
เดี๋ยว
ประตูออก มันอยู่หม่องเสาโทรศัพท์นี่ แม่งยังเหรอ
ไป
เออเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ ฝ่าไปฝ่ามา เอาใหม่ก่อนเด้อ เงาะ 5.0 เออมากันเอาเงินให้ตัว โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วทั้งพี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้วที่ประดับเริ่มแล้วพี่น้องครับ เฮ้ที่ประดับเริ่มแล้วครับ โอ้ ห่มแล้วห่มแล้ว โอ้ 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 โอ้อุปกรณ์มันเริ่มหลายขึ้นเริ่มหลายขึ้นแล้วบัดนี้ โอ้โห บ่ทนแบกเอาท่อแป๊บดอกว่านี้คั่นนะ ท่อใหญ่ๆบ่มีบ่พ่อ
มันบ่มีนะ มันเอาหลายอันอยู่
เนี่ย บัดนี้พอท่อน้อยๆก็หลายอันตัวบัดนี้ โอ้ น้ำแข็ง
แข็งแล้วเอากระติกใส่ มีแต่สมบัติพระ
อ้าว ขนาดเขาสิชื่อสมบัติพิลาจันทร์ติเนาะ โอ้ นายสมบัติพิลาจันทร์ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก โอ้ บักกอกเขาเก็บมาให้ติ มันหลายแท้ ปาด ว่าแต่อิ่มแล้วแหม ลูกเจ้าเอามากินได้แท้ ฮะ อุ้ย เกือบพอ 5 นาทีแล้วนี่ ที่พ่อย่างหนีไปนี่ อีหลี กินได้อีหลีวะ สุดยอด สุดยอด
อุตส่าห์ความลับเลย อุตส่าห์เปิดฟังความลับ
ความลับ
เขาจะปล่อยเพลงแล้ว
โอ้
ของส้มป๊อก โคเวอร์
โคเวอร์เพลง
ฝากกันเด้อ ฝากกันเด้อ เพลงเอกวัดศิวดล
เอาบ่แฟนจะเป็นไห้บ่
แม่นครับ อันนี้เป็นหยังนะ
พ่อฝากมาด้วย นักร้องเสียงคันคายเลย
โอ้
ยังก็บอกไหมมึงดู
นักร้องเสียงคันคาย ไมค์เมโลดี้
โอ้ย เพื่อตะกี้เขาบ่แซ่บเลยวะ
มันจ่อยลง จ่อยลง
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ไปก่อน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ